ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรื่องสัญญาณไฟจราจรนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถเทพวงศ์ค่ะ เรามาดูความหมายของสัญญาณไฟนะคะ หมายถึงเป็นสัญญาณที่ใช้ควบคุมการจราจร โดยมีโคมสัญญาณไฟอย่างน้อย 3 ดวง คือสัญญาณสีแดง สีเหลืองอำพัน และสีเขียวนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ สัญญาณไฟจราจรนักเรียนอาจจะพบเห็นได้ตามท้องถนนใช่ไหมคะ เรามาดูความหมายพร้อมๆกันเลยค่ะ สีแดงนะคะ หมายถึงรถทุกคันต้องหยุดนะคะ สีเหลืองหรือสีเหลืองอำพันนะคะ หมายถึง รถทุกคันเตรียมจะหยุดนะคะ ถ้าเป็นสัญญาณไฟสีเขียว หมายถึง รถทุกคันผ่านไปได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูสัญญาณไฟคนข้าม เป็นสัญญาณที่ใช้ในการข้ามถนนนะคะ ดังนั้นเวลานักเรียนจะใช้สัญญาณไฟข้ามถนนต้องดูให้ดีๆนะคะ เช่นสีแดงหมายถึงห้ามข้าม รอให้รถหยุดก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นสัญญาณสีเขียว หมายถึงข้ามถนนได้นะคะ ดังนั้นคุณครูก็ ขอให้นักเรียนข้ามถนนอย่างปลอดภัยอย่างถูกวิธีนะคะ ต่อไปสำหรับในวันนี้ คุณครูก็ขอมอบหมายงานให้นักเรียนทำใบงานหน้า 16 นะคะทำและตกแต่งให้สวยงาม ใช้สีและใบ ให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ